Buat pesak-pesak ah.
ตอนนี้ครับ เก็บภาพวิดีโอ ลาดตระเวนหลังทาน ทุกค่ำทุกคืน
ไป โลกได้ภาพนิ่งเลย ถ่ายภาพนิ่งไงด้วย
ดังเลยนี่ ดังเลยนี่ เป็นที่ทั่ว หมู่บ้านเรา
โลกเปิดประตูแล้ว เปิดประตูแล้ว เร็วเลย อันเดิมอันเดิมอันเดิม ของเต็มรถแล้วกันนี่ไปกันเนาะ
ของเขาไม่ขายก็มี ของเขาเก็บเลี้ยงไง แล้วไม่มีคน
สองมีสิทธิ์ที่จะพบทนายหรือให้ทนายเข้ารับฟังในชั้นพนักงานสอบสวน3นะครับมีสิทธิ์ แจ้งญาติครับให้ญาติเยี่ยมตามพอสมควร4เมื่อมีการเจ็บป่วยนะครับสามารถรักษาพยาบาลได้ในทันทีทันใด5ขณะจับกุมสามารถแจ้งให้ญาติทราบและก็ การที่ญาติมาเนี่ยไม่เป็นการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็โอเคเดี๋ยวเราไปที่บ้านเดี๋ยวให้พระไปแจ้งญาติที่นู่นเลยนะครับ
เอากระดาษมาเล่นกระดาษ
มีแค่เพิ่มอีกก็อีก 2,000 บาท แล้วส่วนที่เหลือนะครับ เงินไปที่ไหนครับ ใครเป็นผู้เก็บ และในการประชุมทั้งหมดจะมีการขายสติกเกอร์นะครับ3แผ่น100 บาท ซึ่งสติกเกอร์ดังกล่าวผมก็ได้มอบกับทางสภ.ภูพิงค์ไว้เป็นหลักฐานนะฮะ สองก็มีการเรียอะไร ด้วยการบอกว่าเขาร่วมกันทำบุญซื้อที่ดินถวายให้กับวัดป่าปีเพื่อเสด็จในพระราชกุศลในวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่10นะฮะว่า จะซื้อที่ดินถวายกับวัดป่าปีเสด็จพระราชกุศลให้กับพระองค์ท่านนะครับ จะเป็นสิ่งที่นายประยูรพูดทุกครั้งนะครับการขายสติกเกอร์3แผ่น100และเงินที่รับบริจาค ที่ผมทราบมาที่เข้าบัญชีนะครับจากนายอินทร์ชัยประเสริฐไปจำนวนเงินอยู่ 63,510 บาทนะครับนับตั้งแต่ วันที่7ตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ เอาเข้าบัญชีแค่ครั้งเดียวและส่วนต่างนอกเหนือจากนั้น นายอินทร์ชัยประเสริฐได้โชว์สลิปข้ามาส่งมาให้ผมนะครับว่า เงินส่วนที่เหลือนายประยูรจิตเพชรคือท่านประธานเป็นผู้เก็บไว้ซึ่งหลักฐานดังกล่าวนั้นเป็นสลิปจากธนาคารกสิกรไทยนะครับ
ประมาณเท่าไหร่
แล้วส่วนของวันที่ 20 ถึง 23 นะครับผู้ที่เก็บเงินทอดพระป่าก็คือนายสวยลุงจิ้นนายสวยลุงจิ้นนี้ตำแหน่งคือเป็นรองประธานคณะประชาชนคนรักในหลวงนายสวยลุงจิ้นคนนี้นะครับผมขอแจ้งผ่านสื่อครับว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีบัตรนะครับแม้กระทั่งบัตรสีฟ้าบัตรสีเขียวบัตรสีชมพูแต่เป็นกลุ่มเป็นไทยใหญ่ที่เกิดที่อำเภอแม่อายถามว่า
ผมมีบัตรนะครับเป็นบัตรของมูลนิธิสายแดนใจในพระราชูปถัมภ์ซึ่งองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาโกวานีเป็นประธานนี่คือบัตรผมนะครับ สมเด็จพระเทพท่านพระราชดำรัสเอาไว้ว่าให้เราผมเรียกพระองค์ท่านว่าองค์แม่ นี่คือที่มาคำว่าผมได้เป็นลูกขององค์พระเทพพระราชบิดาองค์กุมารี และผมก็มีเพราะฉะนั้นผมก็จะบรรยายให้ท่านฟังนะครับและผมก็จะเป็นสื่อ ให้พี่น้องรับรู้ว่า ทำไมสถานการณ์บ้านเมืองเราสถานการณ์ในประเทศไทยของเรานั้นมันมีปัญหากันนักหนา ทำไมถึงส่วนราชการที่ก็รังเกียจพี่น้องกันนักหนา ทำไม